สวัสดีค่ะ Welcome to my CraftLand ค่ะ วันนี้เอาสีไม้มาอวดนะคะ แล้วก็จะชวนคุยด้วยว่าเอาไปทำอะไรบ้างนะคะ เริ่มเข้าวงการสีไม้เนี่ย เริ่มมาจากการใช้ ดินสอที่เป็นดินสอคละสีของ colleen ตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเอ๊ะสีไม้มันก็ใช้สะดวกดี ก็เลยซื้อสะสมมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีที่คนให้มาเป็นของขวัญบ้าง แล้วก็ที่ซื้อเองบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะ อวดให้ดูนะคะว่าแต่ละสี มันเป็นยังไงเมื่อไปอยู่บนกระดาษนะคะ แล้วก็เราเอาไปใช้ทำอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มดูจาก ผลงานนะคะที่ใช้ตอนวาดรูปแล้วกันนะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่ใช้สีไม้ยี่ห้อ Faber Castell นะคะ ก็จะเห็นว่าสีมันก็จะละมุนละมุนนิดนึง feeling ของ Faber Castell เนี่ยจะเหมือนกับ มันจะนุ่มกว่าใช้ดินสอนิดนึงนะคะ แต่ว่า ก็สีสันละมุนอยู่นะคะ อันนี้เป็นตัวไดอารี่ที่จดแบบ syllabus นะคะ ถ้าเพื่อนๆงงว่า syllabus journaling คือยังไงก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีที่ใช้สี Faber Castell นะคะ นี่ก็จะเป็นสีละมุนละมุนอย่างที่บอกค่ะ สีก็จะมีเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าที่ซื้อเนี่ยคือเป็นกล่องเหล็กนะคะ แล้วก็คราวนี้ที่กำลังเปิดอยู่เนี่ยจะเป็นสีไม้นะคะ จะเป็นสีไม้ที่ใช้ของ Little Tree นะคะ ไอ้ Little Tree เนี่ยมันมีขายอยู่ที่ร้าน Mr. DIY นะคะ คราวนี้เราซื้อมา 2 แบบเลย ก็คือแบบ 48 สี เป็น 2 หัวอย่างนี้นะคะ อันนี้ feeling ตัวนี้คือเหมือนดินสอเดะเลยค่ะ แต่ว่าก็คือมันไม่ได้แพงมากอะเนาะ ก็เป็นอะไรที่รับได้ในคุณภาพของมัน นี้ 48 สีนะคะ ก็จะสีสันสวยงาม สีสันสดใส ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราซื้อมาคือเป็นลาย Animal เนาะ คือมันจะมีอยู่ 12 สีค่ะ ตัวนี้ที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าชอบ ลวดลายของตัวสีไม้เขานะคะ ดูค่ะเพื่อนๆดู สีมันจะแบบ มันสดใสอะ ตัวลายมันก็จะซาฟารีนิดนึงอะไรอย่างงี้ ส่วนราคานี่ถูกมากนะคะ 29 บาท อันนี้ซื้อพร้อมกันเลยกับกล่องใหญ่เมื่อกี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่า feeling ของสีก็จะ ไม่ได้คุณภาพ แบบเหมือนกับ Faber Castell แต่ว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ สีที่ออกมาก็สวยอยู่ หน้านี้ทั้งหน้าของไดอารี่คือใช้ของ Little Tree หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น มันก็จะเหมือนสีไม้ปกติอะค่ะ แต่ว่าตอนที่เราใช้เราจะรู้สึก มันก็จะดรายๆจะแห้งๆนิดนึงเหมือนกับใช้ดินสอนะคะ ต่อไปเป็นสีที่อันนี้ชอบที่สุดเลยนะคะ บอกเลยว่า อย่างที่บอกว่าเริ่มเข้าวงการสีไม้อะเพราะว่าไปซื้อดินสอที่มันเป็นสีเรนโบว์ของ colleen มาใช้ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย colleen นี่สีเขานุ่มดีเนาะเลยหาค่ะหา ซึ่งก็ได้จากมิสเตอร์ DIY เหมือนกันนะ อันนี้เป็น colleen 2หัวนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็น 24 สี สีที่เราใช้บ่อยก็จะมีอยู่2เฉดนี้นะคะ ก็คือ ส้มเขียวกับ ฟ้าชมพูนะคะ อันนี้ก็คือตัว colleen เนี่ยมันสีมันนุ่มมันระบายง่ายค่ะ ครีมครีมนิดนึงชอบ ส่วนราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงตามคุณภาพนะคะ คือตัวนี้ซื้อมา 72 บาท แล้วก็ส่วนหน้าถัดไปนะคะ นี่เป็นทดลองสีของ mont marte นะคะ ตัวนี้เป็น skin tone นะคะ มีช่วงหนึ่งประมาณปีที่แล้วที่ ชอบที่จะวาดรูป portrait นะคะ ก็เลยมีความสนใจที่จะหาพวกที่มันเป็น skin tone skin color นะคะมาใช้ ก็เลยไปเห็นตัวนี้ขายอยู่ที่ B2S ราคา 179 บาทนะคะ ตอนนั้นก็เลยซื้อมาเก็บไว้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ใช้ วันนี้ที่จะเอามา รีวิวให้เพื่อนๆดูเนี่ย ก็เลย มาลองใช้กับไดอารี่ที่วาดไว้ แต่ว่ายังไม่ได้ลงสีนะคะ ดังนั้นสีมันก็จะมีไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็น skin tone เราก็เลยวาดรูปเพิ่มไปอีกรูปหนึ่งเพื่อให้ได้ใช้สีมากขึ้นนะคะ รูปนี้ต้องขออภัยคุณโคนันด้วย เพราะว่า วาดแบบ เร็วๆอะค่ะ วาดเพื่อให้ได้ระบายสีเฉยๆนะคะ ก็เป็นของ mont marte ค่ะ ก็ อันนี้คือทั้งหมดสีไม้ที่มีอยู่ แล้วก็เวลาเราใช้ คือจริงๆเป็นคนชอบซื้อแต่ไม่ค่อยจะเอามาใช้เท่าไหร่ เพราะกลัวมันจะเก่า กลัวมันจะหมดอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยได้โอกาสดีว่าพอมาจดบันทึกแบบ syllabus เนี่ย มันมีภาพที่ต้องมีทุกวัน เราก็เลยได้โอกาสที่จะใช้สีไม้ที่เรามีอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงให้ไอเดียเพื่อนๆไปเพิ่มสีสันไดอารี่ แล้วก็ใช้เครื่องเขียนที่มีอยู่อย่างเต็มประโยชน์มากขึ้นนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะเอาเครื่องเขียนอื่นๆมารีวิวให้ฟังอีกนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ